เขาบอกให้รอ เราควรรอเขาไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ ว่าจะตรงกับคนที่คุณนึกถึงหรือเปล่า เจ็ดเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ เดทนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีพิจิกก็ได้นะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน ความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้อาจจะมีการหยุดชะงัก มีการหยุดคุยกันไปด้วยหรือเปล่า ที่เขาให้รอตอนนี้เหมือนจะต่างคนต่าง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรืออาจจะมีความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจในกันและกัน รู้สึกว่าอนาคตความสัมพันธ์ของคุณช่างมืดมนนะคะ ยังหาทางออกไม่ได้ The Moon นะคะ ยังคงมีความเศร้า มีความวิตกกังวลนะคะ มีความไม่ชัดเจนเนาะ แล้วก็ Death นะคะ เหมือนกับถึงทางตันไปต่อไม่ได้ เจ็ดเหรียญนะคะ เฝ้ามองว่าสิ่งที่ทำลงไป จะ ส่งผลยังไงกับเราบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเนาะว่าถ้าพลังงานของเขามีประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของคนที่คุณนึกถึงนะคะ เราไปดูกันต่อว่าเราควรจะรอเขาไหมนะคะ หนึ่งไม้นะคะ แล้วก็ สองไม้ The High Priestess นะคะ การรอคอยในครั้งนี้อาจทำให้คุณรู้สึกสับสน อารมณ์อ่อนไหวนะคะ มีความไม่แน่นอน มีความไม่แน่ใจเกิดขึ้น อาจเป็นไปได้ว่าคนที่คุณนึกถึงอาจจะต้องเดินทางไกลหรือว่าอยู่ไกลกับคุณ อาจจะได้งานใหม่ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ได้เดินทางนะคะ ได้ห่างไกลกับคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหม The Hierophant นะคะ แล้วก็ สี่เหรียญ สามถ้วย คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสที่การงานการเงิน แล้วก็ความสำเร็จในหน้าที่การงานความมั่นคงในในชีวิตของเขา โฟกัสที่การเก็บเงินสร้างฐานะ แล้วเวลาที่เหลือก็อาจจะใช้เวลาไปกับเพื่อนฝูง การเข้าสังคมนะคะถ้าเขาบอกให้คุณรอ คุณควรรอเขาไหม คุณรอเขาได้นะคะ แต่ว่าในขณะที่คุณรอ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งมั่นที่จะรอเขาแค่คนเดียวนะคะ ทำตัวเองของคุณให้มีความสุข แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ให้ไปในทางของคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จในทางของตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอสิ่งดีๆ คนใหม่ๆนะคะ ถ้าคนคนนี้เขาคือคนที่ใช่แล้วเขาคู่ควรกับคุณเขารักคุณมากพอ หรือว่าเขาเป็นคู่กันกับคุณ คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นใหม่ จะได้วนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ ขอแค่ตอนที่รอคุณอย่าปิดโอกาสของตัวเองไว้ให้เขาคนเดียวนะคะ เปิดตัวเอง เปิดใจ เปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอ ให้สิ่งดีๆ ให้โอกาสดีๆ ได้เข้ามาหาคุณด้วยนะคะ